มรดกภูมิปัญญาของไทยกับการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกของโรคตับแข็ง คลินิกการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ประสบความสำเร็จในการรักษาให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้น จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
มรดกภูมิปัญญาของไทยกับการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนำมาประยุกต์กับแพทย์แผนปัจจุบันพร้อมกับงานวิจัยสนับสนุนการรักษาแขนงนี้โดยการนำของนายแพทย์ดอกเตอร์ฉัตรชัยสวัสดิชัยหรือหมอแป้นที่ดูแลคลินิกการแพทย์แผนไทยให้การรักษาโรคตับแข็งด้วยยาสมุนไพรตำรับพัทธปิตะโดยเริ่มการรักษาแพทย์แผนไทยควบคู่กับแผนปัจจุบันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีผู้ป่วยโรคตับแข็งจากทั่วประเทศเดินทางมารักษาที่คลินิกการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนื่องจากโรคตับแข็งเกิดจากเนื้อตับมีอาการอักเสบเกิดเนื้อเยื่อพังผืดรัดแข็งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรโลกกว่า สองหมื่นห้าพัน คนต่อปีดังนั้นนายแพทย์ดอกเตอร์ฉัตรชัยจึงเดินหน้าศึกษาการรักษาโรคตับแข็งด้วยยาสมุนไพรซึ่งจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ป่วย
ตับแข็งเนี่ยก็จะมีสาเหตุที่พบมากเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้า หรือว่าเป็นเบียร์ซึ่งดื่มปริมาณมากๆมานานนะครับ มันก็เป็นพิษต่อตับ ตับมันก็อักเสบแล้วมันก็เสื่อม แล้วก็จะมี เนื้อเยื่อพังผืดเข้าแทรกนะครับ อันที่สองที่พบเป็นสาเหตุสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี ซึ่งจะพบไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยมากกว่า เพราะว่าจะพบอยู่ ที่ติดเชื้ออยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับ ถ้าในผู้บริจาคโลหิตเนี่ยซึ่งแข็งแรงเนี่ยเราก็พบอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ส่วนไวรัส ซี นี่ก็จะพบประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แต่พวกนี้เนี่ยจะมีการอักเสบเป็นรอบๆนะครับ แล้วก็แต่ละรอบมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปทำลายตับ ทำลายไวรัสในตับ ก็ทำให้เกิดตับอักเสบเป็นระลอกระลอก แล้วก็จะตามมาด้วยพังผืดแทรกเหมือนกัน เสร็จแล้วสักระยะหนึ่งประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี มันก็จะกลายไปเป็นตับแข็ง แล้วก็บางส่วนก็จะกลายไปเป็นมะเร็งตับ อาการเนี่ยถ้าในระยะต้นของตับแข็งเนี่ยบางครั้งก็ไม่พบว่ามีอาการ หรือว่าอาจจะมีการอ่อนเพลียง่ายนะครับ หรือว่ามี ปัสสาวะเหลืองเข้ม ตัวเหลืองเป็นพักๆนะครับ แล้วก็บางบางราย ก็ตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้นโดยการตรวจเช็คสุขภาพ ตรวจเช็คสุขภาพว่ามีการอักเสบของตับเล็กๆน้อยๆอยู่ แล้วก็ ไปดูการทำงานของตับก็พบว่าตับมันเริ่มจะเสื่อม แล้วก็ไปทำอัลตราซาวด์ก็จะพบว่าตับเนี่ยแข็งกว่าปกติ เพราะมีพังผืดแทรกแล้ว อันนี้ก็พบในระยะต้น ซึ่งถ้ารักษาสาเหตุได้ เช่นถ้าเป็นไวรัส ก็กินยาต้านไวรัสนะครับ หรือฉีดยา มีหลายวิธีก็สามารถที่จะทำให้โรคมันสงบแล้วก็ตับฟื้นได้ เพราะตับเองเนี่ยเป็นอวัยวะที่เรียกว่าซ่อมแซมตัวเองได้พอสมควร ถ้าต้นเหตุอันนั้นหายไป เช่นถ้าเป็นไวรัสเรารักษาไวรัสได้ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เราเลิกนะครับ ก็จะมีระยะเวลาที่ตับมันจะฟื้นตัวเองได้ ซึ่งเหมือนกับแผนปัจจุบันที่รักษาเนี่ย ถ้ารักษาโรคให้มันสงบนะครับ แล้วก็ตับมีเวลาซ่อมแซมตัวเอง ตับมันก็ฟื้น
คลินิกการแพทย์แผนไทยเปิดบริการมากว่า แปด ปี ได้ทำการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งมากมาย ด้วยการให้ผู้ป่วยกินยาสมุนไพร แปด ชนิด เช่น หัวเต่ารั้ง กำแพงเจ็ดชั้น หัวเช้าเย็นเหนือเป็นต้น ด้วยการต้มยาหนึ่งห่อต่อหนึ่งสัปดาห์ กินติดต่อกันเป็นเวลา แปด สัปดาห์ ผลการรักษาปรากฏว่าท้องและขาจะยุบ ซึ่งผู้ป่วยบางรายเร็วที่สุด สาม สัปดาห์หรือประมาณ หนึ่ง เดือนท้องจะยุบซึ่งบางรายอาจใช้เวลา สามถึงห้า เดือน ส่วนการทำงานของตับ ตรวจได้จากผลเลือดประมาณ ห้า เดือนจะดีขึ้น ตับกลับมาทำงานในระดับปกติ ยาสมุนไพรรักษาโรคตับแข็ง เป็นสูตรของบรรพบุรุษ ที่ผ่านมาให้การรักษาผู้ป่วยโรคตับแข็งมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ราย
แต่ทีนี้คนไข้โรคตับแข็งที่มารักษาที่คลินิกแพทย์แผนไทยเนี่ย เราได้ให้ยาสมุนไพรไปในการอันที่หนึ่งก็คือระงับให้อาการของเกิดไวรัสตับอักเสบต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุ และก็จะมียาบางตัวนะครับ บางกลุ่มที่เป็นยาตำรับจะมีหลายชนิดที่ผสมกัน แล้วก็จะเป็นตัวที่บำรุงตับทำให้ตับมันซ่อมแซมตัวเองเร็วขึ้น ก็รักษาแล้วหายดี ซึ่งจากการรักษาที่ผ่านมาในเคสแรกๆมาประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยนะครับ ก็พบว่าเป็นตับแข็งระยะสุดท้าย ซึ่งท้องบวมและไม่ยุบนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเจาะเอาน้ำออก แต่คนไข้กลัว ก็เลยทราบว่ามีแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนไทยอยู่ ก็เลยมาลองรักษา ก็ปรากฏว่าเคสแรกเนี่ยกินยารักษาตับโดยใช้สมุนไพรตำรับเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือน สี่ เดือนท้องก็ยุบ ขาที่บวมก็ยุบนะครับ แล้วการทำงานของตับก็เริ่มดีขึ้นในเดือนที่ห้า ปัจจุบันคนไข้เคสนี้ก็มีชีวิตอยู่ได้ประมาณ ห้า ปี โดยที่ตับยังทำงานเป็นปกติ โรคหลายโรคที่ยาสมุนไพรตำรับของแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถรักษาได้ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าโรคบางโรคที่ทางแผนปัจจุบันเนี่ยรักษาแล้วต้องกินยา หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนของยา หรือเบื่อที่จะทานยาที่เป็นเม็ดที่เป็นแคปซูลอะไรต่ออะไรต่างๆ ก็อาจจะลองหันมาใช้สมุนไพรตำรับดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีหลายๆโรคเลยที่ที่ สมุนไพรตำรับเนี่ยสามารถรักษาได้ ซึ่งจากการที่เราติดตามมาเนี่ยก็ประมาณ สาม สามสิบถึงสี่สิบ โรคเนี่ยนะครับ ที่เรารักษาเนี่ย จะรักษาได้ หายเป็นปกติเลยในประมาณสาม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีขึ้นจนเป็นเป็นที่น่าพอใจเนี่ยอีกหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ยังรักษาไม่ได้
ขณะที่ทางด้านของครอบครัวนายชาญชัยเสริมวรศิริที่เดินทางมาจากจังหวัดตราดเพื่อที่จะมารักษาตนเองเนื่องจากพบว่าตนเองมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคตับแข็งดังนั้นลูกสาวจึงได้ทำการศึกษาและค้นคว้าหาการรักษาทางเลือกที่จะรักษาพ่อของตนเองและได้พบจากทางอินเทอร์เน็ตว่าโรงพยาบาลพระปกเกล้ามีคลินิกการแพทย์แผนไทยที่รักษาโรคตับแข็งซึ่งเป็นการรักษาอีกทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้พ่อของตนเองมีอาการที่ดีขึ้น
ก็คือคุณพ่อปกติทานสุราอยู่แล้ว แล้วก็คือแกแต่ก่อนแกจะแข็งแรงกว่านี้ พอแกเริ่มแบบ มีอาการจุก จุกนะคะ แล้วก็ท้องเริ่มบวม แล้วก็อ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ขาบวม นี่ก็เลยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าเขาบอกมันมีที่นี่รักษา มีสมุนไพรเกี่ยวกับรักษาตับแข็ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อเคยไปตรวจที่โรงพยาบาล เคยไป เจอหมอเคยคำลองคำดูแล้วพบว่าตับเนี่ยเริ่มจะแข็ง เริ่มเริ่มแข็งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจากตับแข็งด้วย
แต่อย่างไรนั้นการใช้ยาสมุนไพรรักษาโรคก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คลินิกการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเปิดให้บริการกับประชาชนที่สนใจด้วยการรักษาของแพทย์ทางเลือกที่ใช้ยาสมุนไพรและยาแพทย์แผนปัจจุบันที่มีความกลมกลืนกันและมีวิธีการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องและถูกวิธีทำให้ดูแลผู้ป่วยได้อย่างครบวงจรเป็นการบูรณาการระหว่างแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบัน